สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปต่อนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยไป launch collection นะครับของ Calvin Klein เป็น Exclusive Collection นะครับที่มีจำหน่ายเฉพาะที่ Central World เท่านั้นนะครับวันนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆในช่องเนี่ยไปจัดมาเช่นเดียวกันนะครับนี่ซึ่งแถบของเขาเนี่ยจะเป็นสีส้มเท่มากๆนะครับผมเองต้องบอกก่อนว่าเป็นแฟนคลับของ Calvin Klein มากๆนะครับใครที่เคยชมคลิปเก่าๆนะครับนี่ผมเคยรีวิวเป็นแบบว่า underwear นะครับนี่ให้ดูนะครับของ Calvin Klein อันนี้ก็คือใส่จริงทุกตัวนะครับแล้วก็ใส่มาหมดแล้วทุกตัวนะครับคือเป็นแฟนคลับตัวจริงมากๆนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะในส่วนของ underwear นะในส่วนของ Calvin Klein Performance นี่ชุดออกกำลังกายก็เช่นเดียวกันนะครับใช้ดีมากๆนะครับราคาเนี่ยอาจจะสูงนิดนึงแต่ผมคิดว่าคุณภาพเนี่ยคุ้มค่ามากกับการใช้งานนะครับก็จะให้ลุคของการออกกำลังกายที่ดูแบบพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับจนเขามา launch ในคอลเลกชันที่มีความพิเศษนั่นก็คือเป็นของ Heron preston นะครับซึ่งพิเศษยังไงนะครับก็คือว่าเป็นคือเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็น Creative คนหนึ่งในวงการของแบบ street อะที่กำลังมาแรงมากนะครับแล้วก็ทาง Calvin Klein เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาเนี่ยมี potential ในการที่จะทำให้แบรนด์ Calvin Klein สนุกมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมามีการ collaborate เกิดขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยหลายๆชิ้นเนี่ยก็โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจจะรู้จักกันในเฉพาะวงการเล็กๆนะครับแต่ผมคิดว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทรงพลังมากนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับนี่คือแม้กระทั่งถุงเขานะครับนี่เขาก็ยังติดเป็นสติกเกอร์สีส้มแบบนี้นะครับคือใส่ใจรายละเอียดมากนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Key Look ที่ผมคิดว่าเป็น must have ของ collection นี้นะครับคือ หนึ่ง underwear สอง คือเสื้อยืดนะครับอันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องมีให้ดู underwear ก่อนนะครับนี่จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่เพื่อนๆจะได้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับก็ตกตัวหนึ่งประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะครับนี่เพื่อนๆลองกดคิดเลขเครื่องคิดเลขดูนะครับนี่นะครับผมใส่เป็นไซส์ M นะครับนี่เปิดให้ดูนะครับทางด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยสวยมากครับเพื่อนๆนี่คือเขาก็จะมาเป็นแบบเต็มที่อ่ะจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็เป็นกางเกงชั้นในสีขาวซึ่งผมเองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใส่เป็นสีดำนะครับขอบสวยมากนะครับก็คุณภาพตามสไตล์ของ Calvin Klein เลยคือมีความนุ่มนะครับแล้วก็มีความเซ็กซี่ด้วยแถบสีส้มแบบนี้นะครับนี่ก็จะจัดเต็มมาแบบนี้นะครับสามตัวนะครับแล้วก็จะเป็นผ้าในลักษณะแบบนี้เวลาใส่ก็จะมีความรู้สึกว่าแบบอืมดูเซ็กซี่นะครับเผื่อใครที่เป็นแบบว่าสายทำคอนเทนต์ออกกำลังกายนะครับเซ็กซี่เนี่ยก็คือของมันต้องมีจริงๆนะครับสำหรับตัวกางเกงแบบนี้นะครับนี่ก็จะได้มาทั้งหมดสามตัวนะครับอันนี้อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคุ้มค่าไหมก็คิดว่าคงได้ใช้นะครับแล้วก็เวลาที่เขาเรียกว่าใส่กับกางเกงยีนหรือว่าออกกำลังกายครับพอเห็นขอบแบบนี้ก็จะทำให้ลุคของเราดูเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือชอบมากนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นเสื้อยืดนะครับเพื่อนๆนี่เขาก็จะมาในกล่องในในคอลเลกชันของเขาเลยนะครับ นี่พอเปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวป้าย tag นะครับตัว tag ที่อยู่ทางด้านในนะครับนี่แหละคือเก๋แค่ตรงนี้ครับ ที่ความชิคความเท่ความ cool นี่ผมใส่เป็นไซส์ S นะครับแล้วก็จะมีเป็นลักษณะก็คือโลโก้แบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่เราใส่จริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นเป็นแถบส้มแบบนี้นะครับเท่านั้นเองเลยนะครับนี่แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับคือแค่นี้เลยนะครับ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนี่ก็คือเป็น key ของลุคใน Exclusive Collection นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเสื้อนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ complete look เลยด้วยกางเกงนะครับนี่กางเกงเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบ ย้อนกลับไปในเทรนด์ของปีในยุค สองพัน นะครับ วาย ทู เค นะครับผมเคยคุยกับน้องอินดี้นะครับน้องอินดี้เนี่ยเรียนแฟชั่นจากมศวนะครับน้องอินดี้ก็เคยเข้ามาแชร์ใน Clubhouse บอกว่าตอนนี้นะครับหลายๆคนก็บอกว่าถ้าเป็นเทรนด์ของสไตล์ที่เป็น street เนี่ยเขาก็จะย้อนยุคกลับไปสู่ยุคสักประมาณช่วงปี สองพัน นะครับนี่เขาก็จะมีแบบนี้เข้ากันนะครับก็เป็น key look ของเขานะครับกางเกงตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงเหมือนกางเกงผ้าร่มนะครับมีความ bulky นะครับมีความแบบใหญ่ๆนิดนึงนะครับ เวลา styling เนี่ยผมก็จะเอาใช้วิธีการก็คือพับขากางเกงนะครับแล้วก็โชว์ถุงเท้านิดนึงนะครับแล้วก็ใส่กับ sneaker นะครับ นี่ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อันนี้ผมใส่เป็นไซส์ S นะครับแล้วก็กางเกงตัวนี้มีความ bulky ก็จริงนะครับแต่ว่าช่วงก้นเนี่ยคือเก็บก้นได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็จะมี detail ตรงนี้ที่เป็นแบบสีส้มนะครับคือเขาขายแค่นี้เลยครับคือขายทุกอย่างที่เป็นสีส้มนะครับแล้วก็เป็นลายข้างหลังที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ซึ่งค่อนข้างที่จะ niche มากๆเพื่อนๆคือรู้กันแค่เฉพาะกลุ่มเท่านั้นเองแต่คนที่รู้ก็คือรู้คนที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับส่วนคนที่ซื้อก็คือไม่ค่อยสนใจใครครับก็คือจะซื้อจะเอาอยากได้นะครับก็จัดก็เป็นแบบแบบนั้นนะครับนี่แล้วก็จะมีลักษณะเป็นยางยืดแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะรูดนะครับแล้วก็ folding แบบนี้ นะครับนี่แล้วก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวไว้ผมเนี่ยจะไป styling look นะครับให้ดูใน Instagram แล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆไปติดตามใน Instagram MARTINPHU นะครับนี่ก็เลยมาทำแบบเป็น unbox นะครับให้เพื่อนๆดูว่าอ่ะวันนี้เนี่ยสุดท้ายว่าตัวไหนที่เลือกกลับมานะครับนี่ คือเขาเพิ่ง launch ออกมาเนี่ยในวันนี้เลยนะครับเป็นวันแรกที่มีการทำคลิปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับถ้าใครดูคลิปอยู่นะครับเป็นวันเสาร์เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆชื่นชอบนะครับใครที่เป็นแบบสาวกของ Calvin Klein อยู่แล้วนะครับน่าเก็บไหมนะครับผมคิดว่าอ่ะมี เสื้อ T-shirt สักตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมคิดว่าเด็ดของเขาเนี่ยก็คือตัว underwear นะครับ ทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายนะครับ โดยเฉพาะของผู้หญิงสาวๆที่แบบทำคอนเทนต์นะครับ เวลาที่แบบอยากจะได้คอนเทนต์ที่ดูแบบเซ็กซี่แต่มีความสปอร์ตแบบไม่โป๊อะครับ ผมว่ามันเป็นยุคของเขามากๆที่ที่ underwear ของ Calvin Klein เนี่ยจะกลับมานะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่พรีเมียมสุดละรู้สึก Exclusive สุด แล้วก็มีความเป็นแฟชั่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ นี่ในกล่องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับ <laughs> ถ้ากางเกงชั้นในเนี่ยอาจจะต้องใส่แล้วก็ถ่ายลงไอ Instagram เนาะว่ามีความเซ็กซี่ยังไงอาจจะโชว์ขอบนิดนึงนะครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ มีขอบส้มตรงนี้ก็ดูดู fashionable แล้วนะครับ คลิปนี้ก็มาเป็น quick review แบบสั้นๆนะครับว่าอ่ะวันนี้สุดท้ายคือมีอะไรบ้างในคอลเลกชันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ยังมีคอนเทนต์อีกเยอะมากนะครับ ใครที่ติดตามช่อง MARTINPHU นะครับ ก็ยังไงฝากกด subscribe ฝากเป็นกำลังใจนะครับ พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ไปติดตามใน Instagram เอ่อเพิ่มเติมได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับใครที่กำลังสนใจในคอลเลกชันนี้นะครับ อาจจะเป็นแค่เฉพาะกลุ่มนะครับ แต่อย่างน้อยผมอยากจะทำคอนเทนต์เนี่ยเก็บเอาไว้นะครับ เพื่อวันหนึ่งที่เรากลับย้อนกลับมาดูเนี่ยนะครับ เราจะได้รู้ข้อมูลของ Exclusive Collection ในซีซั่นที่สองเขานะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ